วันนี้เราเปิดแบบง่ายๆนะคะไม่แบบจริงจังมากเพราะว่าฉัน เริ่มจะง่วงแล้ว แล้วก็ ที่จากกระเป๋ามาทุกคนจากกระเป๋าจะไปเที่ยวเนาะทุกคน ซึ่งเวลาจะเป็นเวลาที่ดึกมากไม่ใช่ทุกคนดู ตี 1แล้วจ้ะฉันก็มาอัดคลิปนะคะ ก็บอกว่าโอเคพูดตีวันนี้นะคะทุกคนเราจะมาจากการ วันเดียวคำที่วันนี้เอ้ยเมื่อวานสิ คือ วันศุกร์อะก็คือเมื่อวานแต่ฉันไม่รู้ว่าคลิปวันนี้จะเสร็จวันไหนรู้แค่วันนี้วันเสาร์ เมื่อวานนะคะไม่ปิดเทอมแล้วก็แค่เขาเรียกว่าไปเรียนวันสุดท้ายเนาะไม่ได้เรียนสิไปเล่น ไม่เสียงโคตรน่ากลัวที่กี้เสียงโต๊ะนะคะคนโคตรหลอน วันนี้เราก็เลยจะมาฉลองปิดเทอมด้วยการจัด tier list maker แต่รู้สึกไม่ค่อยอยากปิดเดี๋ยวจะไปเที่ยวกับเพื่อนต่อ โอเคมาเริ่มกันเลยค่ะ ตอนนี้ tier list ของเราเดี๋ยวจะมีชอบมากชอบเฉยๆไม่ชอบไม่เคยเรียนนะเราตึงอยู่แล้วมานอกจากวิชาแรกวิชาอะไรวะเนี่ย science ทุกคน science ไหนอ่ะมีเรียนสอง science อ่ะถ้าเป็น science ธรรมดานะคะทุกคนมันบางทีอ่ะเอาไปเฉยๆแล้วกันแต่บางทีก็น่าเบื่อ ต่อไปนะคะเป็นอังกฤษโอ้โห จะบอกว่าไม่ชอบมันก็อะไรอยู่แต่แค่เฉยๆว่า teacher ก็เปิดการ์ตูนให้ดูเออเฉยๆนะทุกคนไม่ชอบบางถึงแม้ฉันจะเรียน EP ก็ตาม แต่ว่ามีถ้าป.5 จะชอบนะ ภาษานะทุกคน ไม่ชอบมากๆบางคนก็จะเบื่อนะก็มันรู้สึกว่าแบบ คือ มันสนุกอะทุกคนมันสนุกมากแบบเราได้ยินรู้เรื่องรู้นี่มากโอเคขี้เกียจพูดแล้ว ต่อไปอะไรเหมือนจะเป็นเรื่องนาฏศิลป์นะคะทุกคนทำไมเสียงมันดังจังเลย นาฏศิลป์นะอันนี้ไม่ค่อยแน่ใจอะบางทีมันเล่นนะมันแบบ ต้องงอนู่นงอนี่ไม่เอา เป็นเฉยๆกันเฉยๆจังต่อไปนะคะเป็นวิชาแนะแนว ไม่ชอบอะน่าเบื่อ มีครั้งเดียวที่รู้สึกว่ามันดี ต่อไปเป็นอะไรวะเนี่ย วิทยากรนะคะไม่เคยเรียนจ้า หาข้อมูลแป๊บ
2,000 years later.
ข้อมูลก็จะประมาณนี้หรือเปล่านะไม่รู้จะขึ้นหรือเปล่า ต่อไปนะคะเป็นวิชาสุขศึกษา คือวิชาอะไรอะ ทุกคนสุขศึกษาคืออะไร คือพละหรือ health แต่อย่าต้องดูก่อนนะคะ ว่ามันถ้ามันมีพละหรือว่า เอาอะไรสุขศึกษาคืออะไรไม่รู้จัก search แป๊บ ChatGPT โอเคหาข้อมูลมาแล้วเขาชัดจีสุขศึกษามันคืออะไรนะมันคือ health ซึ่งฉันไม่เคยเรียนภาษาไทยเคยเรียนแต่อังกฤษนะคะก็ข้ามไป มันเป็น math แล้วมันมีคณิตศาสตร์สองอันอันนี้ใส่เข้ามา math ไม่ค่อยชอบนะทุกคน ฉันแบบ คือมันเป็นแต่ละเรื่องอะเนาะบางทีเราก็ชอบบางไม่ชอบบางนี่คือเรื่องที่ชอบแบบนี้ แล้วก็ ถ้า math อังกฤษอะมันไม่ค่อยชอบน่าเบื่อ ถ้าเป็น math อังกฤษไม่ชอบนะคะอันนี้จะ math อังกฤษไม่สิ math อังกฤษอยู่นี่ โอเคงั้นเอา math ไว้ทีหลังสุดแล้วกัน งั้นก็อันยังไงนะคะว่า math ใบจีนฉันชอบอยู่นะบางที อะไรอยากงานอาชีพเหรอไม่ค่อยชอบอะทุกคนมันน่าเบื่อ น่าเบื่อใช่ไหมเออแม่เฉยชอบดีกว่า ชอบดีนะ มันวิชาเพิ่มเติมนะคะมันต่างจากแนวตรงไหนนะไม่ชอบ คณิตอังกฤษที่พูดไปตะกี้ไม่ชอบเหมือนกัน เอ้ยคนปัจจุบันถึงชอบเอ้ยหมายถึงไม่ชอบเอาดีกว่าชอบ แล้วกันเอ้ยไม่เอาดีกว่าเอ้ย ว่ากันมาเยอะไม่เอาด้วย ทำไมอังกฤษอะไรอังกฤษอะไรอังกฤษอะไรคะอ่านไม่ออก อังกฤษเอลซ่าไม่รู้จักไม่เคยเรียนเรียนแต่อังกฤษเฉยๆ เป็นวิทย์อังกฤษนะคะทุกคนโอ้โห Science English teacher หัวหน้า teacher ฉันชอบ มันดีวันนี้เพิ่งเมื่อวานเพิ่งให้การ์ดเขาไปเองเป็นการ์ดพอดีว่าฉันเขียนหลังข้อสอบนะคะมันเป็นเกี่ยวกับเรื่อง The Nacho ว่า EP ฝาเขาจะเพิ่มพอยให้แล้วกันนี่สำหรับเด็กที่อยู่โชคชัยเท่านั้น โชคชัยรังสิตนะ ที่ฟัง EP ฉันไม่รู้ IEP เป็นยังไงเป็นต่อไปนะคะวิชากิจกรรมชมรม เคยเรียนแต่อังกฤษ ไม่เคยเรียนภาษาไทยที่มันเป็นกิจกรรมชมรมงั้นจะถือว่าอันนี้ไม่ขับแล้วกันทุกคนนี่คือขับนะคะก็คือฉันชอบเรียนขับนะ แต่ไม่ค่อยมากเท่าไหร่บางทีมันก็น่าเบื่อ ภาษาไทยเหรอเฉยๆอ่ะ ไม่ได้ชอบแล้วก็ อะไรวิชาออกกำลังกายไม่รู้จักค่ะไม่เคยเรียน วิชา art นะทุกคน art ชอบมาก ไม่ชอบไปเฉย เป็นวิชาคณิตศาสตร์อย่างนั้นเหรอ คณิตศาสตร์นะคะเป็นวิชาที่ ไม่พูดมากเฉยๆไป เป็นค่ะแกมาโอ้โหฉันไม่ค่อยชอบทุกคนบางทีมันตัวเยอะแต่วันนี้ก็เป็นตัวบอกนะว่าเราต้องเรียนอะไรมันก็สามารถไปชี้ได้ว่าอังกฤษมันจะอะไรเพราะ วันนี้มันก็ไม่เข้าใจช่างมันเถอะไปสังคมเหรอเฉยๆชอบอ่ะชอบ ครูนี่สอนดีว่างานมันไปแล้วไม่ใช่หรือ คนกลางงานไปแล้วไม่ใช่เหรอ ใช่ไหมมันไปแล้วไหมหรือเปล่าว่าไปยัง อย่าไปแล้วโอ้โหซ้ำพี่ไม่ไปอันเดิมนะ ต่อไปนะคะเป็นคน subject swimming ไปชอบมากๆดนตรีไทยฉันไม่ชอบอะทุกคนสากลเหรอไม่ต่างกันเลย ไม่ชอบ อันต่อไปเป็นพละ พละนี่แบบไม่รู้นะคะว่าแต่ละคนเรียนอะไรฉันเรียนแชร์บอลนะจ๊ะ อะไรเนี่ย ALT ALA จากการคำนวณแบบ เฮลใช่ไหมใช่แหละ ฉันชอบเฮลเออใช่ก่อนจะปิดเทอม teacher บอกว่า teacher จะให้ทำรายงานนะคะตอนนี้ทำไม่เสร็จเลย ครูยังไม่ได้สั่ง วิชาสุดท้ายเป็นวิชา The Computer เฉยไม่ค่อยชอบแต่ว่าก็เฉยๆไปกันไม่บอกว่าคลิปมันสั้นมากเลยอ่ะ งั้นเราไปจัดอีกสักอันหนึ่งแล้วกันนะแต่มันจะไม่เกี่ยวอันนี้ไปโอเคทุกคนตอนนี้ค่ะเรามาอีกทีนึงแล้วซึ่งตอนนี้ที่ได้ของเราจะมีอร่อยที่สุดอร่อย พอกินได้ไม่ชอบไม่ชอบมากๆไม่เคยกินนะคะมา ไม่พูดพร่ำทำเพลงเป็นขนมที่น่าทุกคนน่าจะเคยกินนะน่าจะเคยกินแหละเออ เริ่มจากอันแรกนะคะเป็น roller coaster ที่อร่อยนะอันนี้ชอบ คือมันจะเป็นแบบ มันจะเขาเรียกว่าไงนะมันจะเป็นค่ะเป็นม้วนๆอ่ะทุกคนแล้วก็เป็นรสชีสน่าจะอร่อยนะจะไม่ผิดไม่ค่อยได้กินก็เป็นขนมมะเขือเทศ จะไม่ชอบมันเปรี้ยวมากมันไม่อร่อยเลยทุกคน มันแบบมันเปรี้ยวๆนะคะสำหรับคือไม่ชอบ แต่แบบ คือไม่รู้ว่าทุกคนชอบไหมก็คอมเมนต์มาได้แล้วกันว่าใครชอบอะไรบ้างเป็นขนมไดโนเสาร์เฮ้ยไดโนเสาร์นี่เห็นบ่อยนะ ไดโนเสาร์จำไม่ได้แล้วว่ามันเป็นยังไง ฉันจำได้ว่า ก็พอกินได้นะคะทุกคน ไม่ค่อยจะชอบเท่าไหร่จำเพราะว่าจำรสไม่ได้แล้วต่อไปเป็นอะไรอะเลยเป็นขนมเลยนะคะทุกคนเลยนั่นแหละ ไม่ค่อยเคยกินรสเนี้ยเคยกินแต่รสอื่นอันนี้ก็ไม่เคยกิน พิงเกอร์ที่อร่อยทุกคนอร่อย ไม่อยากที่สุดเลยที่บางทีมันไม่อันนี้ก็ไม่เคยกินเอ๊ะ เหมือนจะเคยกินนะคะทุกคนแต่มันไม่อร่อยอ่ะ อะไรเนี่ยก็ช็อกโกแลตก็ไม่เคยกินไม่เคยกิน อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้ไม่เคยกินเหมือนกัน นี่คือ น่าจะเคยกินนะคะแต่ไม่ชอบ ชีโซสใช่ไหม ชีโซสนี่เคยซื้อมารอบนึงนะฉันไม่ชอบ มันเป็นแบบ ที่เห็นโฆษณาหนึ่งนะทุกคนดูดิที่ของ เขาบอกว่าพี่เชสเตอร์ขอลาออกแล้วแต่ไม่มีใครจำชื่อพี่เขาได้เลยเป็นที่น่าเศร้านะคะว่าซ่อง ปูไทยเหรอไม่ชอบมากๆไม่ชอบก็พอแล้วเพราะว่า คือถ้าจะให้กินอ่ะมันก็กินได้นะแต่มันไม่ชอบเว้ยปาร์ตี้ฉันไม่ชอบมาก มันไม่อร่อยอ่ะโปเต้นี่ก็ พอกินได้นะแต่ไม่กินจะดีกว่า เพราะมัน เหมือนสปาเกตตี้อ่ะเอ้ยมันเหมือนมักกะโรนีพูดถึงมักกะโรนีฉันก็อยากกินเลยมักกะโรนีนะคะก็คือเป็นมักกะโรนีน้ำแดงที่ในโรงเรียนฉันอยากกินมาก แต่เขาไม่ทำแล้วหรือเปล่า เป็นเมนูคอนเน่ไม่ใช่เมนูคอนเน่สิ เหมือนและคอนเน่นะคะทุกคนอันนี้อร่อยนะ อุ๊ฟสิ คือมันไม่ได้อร่อยที่สุดอ่ะ คือมันอร่อยเฉยๆมันไม่ได้มีขนมที่มันอร่อยที่สุดเลยทุกคนก็อร่อยไปนะคะทุกคน ให้ดูให้ได้อันนี้เหรอฉันไม่ชอบอ่ะไม่ชอบ ไม่ขนมมันไม่ชอบมันเยอะกว่าอันอื่นนะ ชอบมันคือกินนี่นำนะคะแซงเค้กกิ้งไม่ชอบมากๆไม่อร่อยเลย มันแบบ คนชอบกินถั่วนะคะน่าจะชอบกินแต่ฉันไม่ชอบกินชอบกินแต่ถั่วแหละแต่ถั่วแล้วก็เป็นถั่วเหมือนกัน อันนี้เหรอไม่ชอบอ่ะ มันไม่ชอบมันเยอะจังเลยวะ ไก่ย่างนี่จำรสไม่ได้แล้วอ่ะก็น่าจะพอกินได้นะคะจะไม่ผิดเลยนี่อันนี้อร่อย ไปเลยอร่อยที่สุด คือแบบมันแผ่นมันแบบเป็นความเค็ม เลยรสนี้ไม่เคยกิน คาราเต้เหรอเอ้ยไม่เคยกินเหมือนกัน อันนี้นะคะเอ้ยห่อเนี่ยคน โอ้โห ทำไม่ได้แต่เหมือนจะไม่เคยกิน ทำไมมันไม่เคยกินเยอะจังเลยวะเนี่ย อันนี้ก็ไม่เคยกินนะคะแต่หน้าตาก็รู้โอ้โหเป็นการไม่เคยกินที่เยอะมาก ว้าว โอเคเป็นไงบ้างคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ค่ะชอบกันหน่อยถ้ากดไลค์กดแชร์กด subscribe นะเป็นการจัดเทที่ นี่มันจบแล้ว เป็นการจัดเทียร์ลิสที่ง่วงมากนะขยี้ตาแล้ว โอ้โห โอเค ไปเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย